ตอนนี้เราอยู่ริมน้ำกันนะครับมา พี่เมฆเขาเรียกแม่น้ำอะไรนะน้ำน่าน
นาน
แม่น้ำน่านย่อๆ ไม่กว้างเท่าแม่น้ำชีแบบโอ้ยเท่ากัน แต่โอ้ยเยอะ อ๋อแล้วเฉลิมขวัญสตรีก็อยู่ข้างในใช่ไหมพี่เบน อ๋อโอ้นึกออกแล้วถ้างั้น นึกแผนที่ออกแล้ว ติดตับติดตับ
หมาเยอะมากเลย
หมา มันไม่กัดเบอ
ตอนนี้ก็ไหว
ชอบเจ๊ห้วย ว้า
เสีย
บลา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  ลุงช่วย มันเหมือนเป็นร้านอาหารที่มันเปิดมานานแล้วเนอะ
นาน ต้องรถนะ
ครับ แถวบ้านเขาก็มีแม่น้ำอ่ะที่นาอย่างงี้ อยู่ที่นานอกบ้านอย่างงี้แต่ว่า มันไม่ได้เจริญแบบนี้มันไม่ได้อยู่ข้างเมือง
เอาข้าม
Never lost never love baby free ไก่อีกแล้ว เจะร้านไก่ทอดแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็ซื้อไก่มากินกัน Never lost baby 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 น้องหมาน้องหมา
เป็นร้านนวด
เหรอ เขาขายอะไรอ่ะ
ร้านนวด
อ๋อ คณะสาธา คณะสาธารณสุขศาสตร์ เขายังเดินต่อไปนะครับ โอ้ยตกใจ ระวังระวังระวัง ล้มเนี่ย โอ้ยลื่นเบอ วิ่งเล่นงี้ถ้าล้ม แอบถ่ายเด็ก โอ้ยวิ่งเล่นกลางถนนเด็กเอ้ย ทำไมมีไฟมีเลขแต่ทำไมมันไม่นับอะพี่
ฮะ ไม่รู้ แค่ฝั่งที่เรา
อ๋อ กลับไหม
อ๋อเดี๋ยวพาไปทางนั้นใกล้กัน
โอเค ผลัดกันชง I'm okay I'm okay จัดฟัน รากเทียม Baby baby sweetie sweetie สวย โอ้ย รวมแพทย์ มันเหมือนเก่ามากเลยเนาะเวียน
ใช่ใช่
มันยาวนานหรือเปล่า นะครับเราอยู่ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ อ้าวแล้วมันรัดไปได้เหรอพี่พิน
ทีนี้เข้าไปในนี้ก็ได้